รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหาภัยแล้งตามโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อสนับสนุนน้ำดื่มสะอาดให้กับนักเรียนทั่วประเทศ เราจะไปดูความสำเร็จของการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในโรงเรียนที่จังหวัดมหาสารคามกันค่ะ ติดตามได้จากรายงานค่ะ
แท้งน้ำขนาดใหญ่ที่บรรจุน้ำไว้สำหรับดื่มให้กับนักเรียนโรงเรียนเชียงยืนพิทยาคม ในอดีตแทบจะไม่เห็นนักเรียนเข้าไปใช้บริการ เพราะน้ำบาดาลในโรงเรียนที่มีจำนวนจำกัดน้ำจึงหมด ยิ่งในช่วงหน้าแล้งน้ำมีสีขุ่นจากตะกอนนักเรียนต้องออกไปซื้อน้ำขวดในร้านสะดวกซื้อดื่ม จากปัญหาดังกล่าวโรงเรียนเชียงยืนพิทยาคม จึงทำหน้าที่ประสานปัญหาไปถึงสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 4 ขอนแก่น ส่งคำขอให้สร้างหอถังน้ำบอนให้ใหม่ เพราะหอถังเก่าสามารถผลิตน้ำบาดาลได้น้อย ไม่เพียงพอต่อความต้องการ กระทั่งสามารถผลิตน้ำบาดาลดื่มได้ และใช้บริโภคภายในโรงเรียน จำหน่ายให้นักเรียนในราคาขวดละ 6 บาท ถังละ 10 บาท สามารถขายน้ำบาดาลดื่มได้ 3,000 ถึง 4,000 บาทต่อวัน เงินที่ได้ทางโรงเรียนนำไปพัฒนาระบบกรองน้ำและจ่ายค่าจ้างพนักงานที่อยู่ประจำเครื่องกรอง
โครงการนี้เป็นโครงการที่เราได้รับความร่วมมือจาก บาดาลนะครับว่าซึ่งเนื่องจากเรียนเรานั้นขาดแคลนน้ำเพราะว่าน้ำในการบริโภคนั้นไม่เพียงพอนะครับเวลาเราจะให้เด็กดื่มกินเนี่ยไม่มีแต่ก่อนเราก็มีน้ำบาดาลธรรมดาเวลาสูบขึ้นมาแล้วเราก็นำไปใช้เลย ปัญหาคือมันไม่สะอาดนะครับมันมีสนิมเด็กเยอะ หลังจากนั้นเราก็ได้ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาครูบาอาจารย์และผู้ปกครองเรียนว่า เราอยากได้น้ำที่สะอาด มาให้เรียนได้บริโภคและช่วยเหลือครูบาอาจารย์และชุมชน ฉะนั้นก็ได้ทำเรื่องไปที่ บาดาลนะครับบาดาลปี 2554 งบนี้ก็ตกมาปี 2555 นะครับทางบาดาลก็ได้ความอนุเคราะห์งบประมาณมาประมาณ 1,300,000 กว่าบาทนะครับมาจัดทำให้นี้หลังจากเรามีบ่อน้ำบาดาลแล้วเราก็มีน้ำสะอาดให้เรียนดื่มกินใช้
ชัยวุฒิชูเกี้ยง วิศวกรปฏิบัติการ สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 4 ขอนแก่นบอกว่า โรงเรียนเชียงยืนพิทยาคม ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาล เพื่อสนับสนุนน้ำดื่มสะอาดให้กับโรงเรียนทั่วประเทศ โดยสร้างหอถังลูกบอลขนาด 12 คิว พร้อมถังกรองน้ำ เจาะน้ำบาดาลลึก 70 เมตร มีท่อส่งน้ำ 200 เมตร สามารถผลิตน้ำบาดาลสะอาดได้ชั่วโมงละ 500 ลิตรงบประมาณ 1,385,000 บาท
เริ่มด้วยจากสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 4ขอนแก่นนะครับ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมได้รับคำขอจาก โรงเรียนเชียงยืนพิทยาคม ว่ามีปัญหาเรื่องความเดือดร้อน ขาดแคลนน้ำดื่ม ทางสำนักก็เลยส่งเจ้าหน้าที่มาสำรวจเบื้องต้น เห็นว่าเหมาะสมก็เลย จัดทำรายชื่อเพื่อของงบประมาณก่อสร้างระบบ ประปาบาดาลและระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำบาดาล โดยได้รับงบประมาณประมาณปี 2555 ซึ่งมีการเจาะบ่อบาดาลความลึกประมาณ 70 เมตร และก็น้ำประมาณ 3.5 คิว ซึ่งเพียงพอที่จะทำระบบประปา
โครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาล เพื่อสนับสนุนน้ำดื่มสะอาดให้กับโรงเรียนทั่วประเทศ มีโรงเรียนที่อยู่ในโครงการจำนวน 47 แห่ง ทางสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 4 ขอนแก่น ดูแลในพื้นที่ 5 จังหวัด คือขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม หนองบัวลำพู และจังหวัดเลย ซึ่งโรงเรียนที่ถูกคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่เข้าไปสำรวจ ว่าในโรงเรียนนั้นๆ จุดใดที่มีแหล่งน้ำบาดาล และสามารถส่งขึ้นมาใช้สำหรับดื่มได้ อุทัยอัครจันทร์ถ่ายภาพ ชนิตาประเสริฐสวัสดิ์ ทีมข่าว NBT ขอนแก่น รายงาน